สายกล้วย อีหยังมัน
นี่เรียกกล้วยไหม กล้วย
โอ้ยกล้วยอีหยังกล้วยแนวนี่บ่มันสิเติมน้ำมันก็เหี่ยถิ่มเบิด
ก็กล้วยตัวละแล้วว่าเงินเดือนที่ไม่ใช่เวียด
ได้แล้ว
ไปที่น่ะ ฮะ
ฮะ
สิคำก่อนนั่น
ทำแล้วทำแล้วแต่เป็นแต่เป็นบ่มาเว้ย
มาบ่เห็นหงเลยเนาะ ยังบ่ได้หมองแม่
โอ้
นะ
ฮะ
ละใกล้ที่ฮอดแล้วละ ใกล้ ใกล้แล้วนี่
เป็นหยังเนาะรถมันก็ได้โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ้าวบ่ติดน้องบัดขี่มาดีๆบัด รถก็บ่ติดเลย นี่หยังอีก มือเว้นคือยังขี่ดีอยู่ เป็นหยังน้อ
รถเป็นหยัง
ต้องว่าที่ล่ะพ่อใหญ่คือยังขี่มาดีๆอยู่ เป็นหยังบ่เทียนบอดบ่ บ่เทียนก็เปลี่ยนใหม่ๆได้ล่ะ โอ้ยน้ำมันเบิดพ่อใหญ่ มันเบิด
เบิดก็ไปซื้อท่อนแหละ
ไปซื้อไสละปั๊มก็อยู่ไกลเลยย่างไปแล้วบัด
ย่างก็ย่างท่อนตัวเฮ็ดจังได๋บ่เสกเบิ่งรถเบิ่งเรือ
โอ้ย มองหัวแล้วว่าแต่สิบ่เบิด
มันว่าหาเฮ็ดหยังใส่เบ็ดใส่กังบ่เสกเบิ่ง
ว่ามันไปไกลก็ว่าแต่มันสิบ่เบิดมันเบิดติล่ะ
โอ้ย
อยู่งานมีจะร้อนมีกล้วยมีหยังอยู่บ่
นี่ หาเบิ่งอยู่นำมันล่ะ
ถ้าบ่มีข้อยก็สิยืมเอานำมื้อนั้นน่ะเด้อ
เออ แล้วแต่เฮ็ดเอา
หาข้อยอยู่นี่เด้อ
เออที่สายนี่ล่ะ
เดี๋ยวข้อยไปหาน้ำมันก่อน
อืม โอ้ไปขับไปแน่แฮง มันเป็นยางสายครับกระโดดกระเดียแท้บักอันนี้มันคือ ยังบ่ฝ่าบ่ฟังมันคำมันเหมือนแล้ว โอ
มาละพ่อให้ญ่
จะได้น้อว่าน้อ
มาละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเศร้าเมื่อยก่อน เมื่อย โอ้ยเธอสิย่างฮอด
เมื่อยคัก
บ่เมื่อยจังได๋ข่อยย่างสามกิโลพุ่นเธอสิมาฮอด้
โอ ย
ปัญหารถสิกายทางก็บ่มี หากล้วยหาหยังก็บ่เห็นเธอสิได้น้ำมัน
โอ้เว้ย
อ้าน้ำมัน
ฮะ สายกล้วย อีหยังมัน
นี่เรียกกล้วยไหม กล้วย
โอ้ยกล้วยอีหยังเป็นมันใจอิน
เอา อยู่เฮือนเจ้าข่อยหาบ่เห็นบ้านนี้อยู่หันเพิ่นมีรถมีเรือหลายข่อยข่อยว่ายืมกล้วยในจักอันเพิ่นก็ให้กล้วยข่อยมา
ได้ กูงึดหลายกล้วยแนวนี่บ่มันสิเติมน้ำมันก็เหี่ยถิ่มเบิดนี่
ก็กล้วยตัวละนี่
โอ้ย เจ้าหัวมันบอกไป